พอตมาฮอดกับ มืดเอื้อคือมาเลยฝนฟ้า มาแบบว่ามีปีมีคุยเลยพี่น้องเอ้ย ครับบ่าวเลาะฮ้านกับเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้ครับกับหัวหน้าหมอลำเครือวัลย์ มายามผู้เฒ่าอยู่ครับโนนสังอำเภอโนนสังหนองบัวลำภูมายาม อยู่ทงไฮ่ทงนาครับ มาฮอดกับฝนตกบึมบัมบึมบัมมาแล้วเออลมใหญ่บึมบัมบัมมาแล้ว อะไรงัวคอกซอยพอดี โอ้ลมมาบักมืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้อง มาเบิ่งเขาน้ำซ้ำปลาผู้เฒ่าอยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับของบ่าวเลาะฮ้านครับหนองบัวลำภู พ่อกับเพิ่ง เขาหน้าไปไล่งัวหัวตะมา เอาหวัดดีพ่อ หวัดดีหวัดดี ไอ้หวีเราไปใส่ล่ะ
พ่อสวัสดีจ้า
หูเราบ่ค่อยดีเด้อพี่น้อง ต้องเว้าเสียงดังต้องเว้าเสียงดัง
พ่อสวัสดี ว่าหน่อยหลายตัวตัวนี้
<laughs> งัวหลายตัวงัวน้อย
สามตัว
งัวบ่มีราคาดอกปีนี้งัวบ่ทันมีราคา
เพราะว่าตัวน้อยๆไม่เอาโจมยุ่นหน้าผากมันไปไปเล่นนั่น
อยู่ทงหน้าครับทงหน้า หน้าบ่าวเลาะฮ้าน หน้าเพิ่นติดนี่นะครับหน้าผู้เฒ่าเพิ่นติดเขื่อนบนรัดเด้อพี่น้อง หน้าติดเขื่อนบนรัด ครับ พอจะมาฮอดจังได๋ฝนบึมบั่มโอ้ยลมวือๆมาคือฝนสิตกนี่แหม อ้ายสิ ฝนตกฝนตกมาเบิ่งงัวงาม งัวงามผู้เฒ่าอยู่หนองโนนสังพุ่นล่ะหนองบัวลำภู งัวงามเฒ่าพ่อเราเราเลี้ยงงัวงาม เราว่าซื้อราคาถูกถูกแล้วว่างัวปีนี้ก็ถูกจ้ะ ราคาห้าหมื่นสองว่าซั่น เออห้าหมื่นห้านะบ่ ราคาห้าหมื่นห้างัวบามันบ่ งัวบามันห้าหมื่นห้า เออบามันใหญ่ปกติงัวตัวนี้ราคาแสนเท่าไหร่ก็แสนสองติ งัวตัวนี้ราคาแสนสองนะครับ แต่ว่าณตอนนี้คือว่าห้าหมื่นสองพอเราไปซื้อมาโอ้ยห้าหมื่นห้า ไปซื้อมาจากศรีบุญเรืองหนองบัวลำภูพุ่นละ
ช่วงมันขึ้นช่วงมันขึ้นแสนสอง
ช่วงมันขึ้นว่าหันปีกายปีกายว่ามันช่วงมันขึ้นวางปีกายว่าหันแสนสองงัวที่เห็นนี่ ข้างหน้านี่ อ่าแสนสองครับงัวราคาแสนสองดิดิบามันบามันใหญ่ เออบามันรุ่นใหญ่แสนสอง แต่ว่าณตอนนี้พอเราไปซื้อมาได้แล้วราคาห้าหมื่นกว่าบ่ได้ตัวได้ปิดบังพี่น้องเด้
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันครับ
แล้วพี่น้องกลับแล้วบ้านนี้ ออกได้บ่น้อน้ำท่วมทงท่วมท่าฝนแห้ง บ่าวเลาะฮ้านกับสาวเครือวัลย์มานาฝนห้ำทั้งพายุทั้งลมทั้งฝน พู้นน่ะเบิ่งทางรถพี่น้องเอ้ย
โอ้เหล่งบักยางแห้งเลยนะ
อืมค่อยไปค่อยไปไปไปบักละ น้องพารวย
ไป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 น้องนิลการไปลูกไป
นิลการนิลการ ไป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  ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ดอกเฮาก็ได้ไปเลยเฮา
ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่มีปัญหาครับแม่
ไม่มีปัญหาแต่ว่าทางออกนี่เราตีโค้งไปด้วยล่ะ
ว่างว่าก็ไม่มีปัญหาเหมือนเดิมครับ
เออไปไปลูกไปกลับบ้านเฮา
โอ้ก่อไผ่แม่
อืม
อุ้ยอุ้ย
มันเป็นทางสิเนาะบัดนี้เนาะ มันโค้งมาหาเฮาตัวนี้
อืม
เอ้ยจังได๋สิลงไปเบิ่งได้เนี่ยห้อยเฮายังให้ติดลุงวี อืม ไปลูกไปไปไป ระวังทางพุ่นเด้อ โยกเอาเบิ่งทางนั้นเด้อเด้อ อย่ามันลงกันแท้นะ ก่อไฟก็ตกลงมาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะบ่เป็นหยังดอกขวดก็บ่เป็นหยัง ค่อยไปค่อยไป
คนบุญคนบุญ
อืมก่อไฟ
รถบุญรถกับบุญคนกับบุญ
อืมก่อไฟหนึ่งลงมาติดทางทับทางมาเลยพี่น้อง
ขออภัยขออภัยผู้เฒ่าละ
อืม ไปเลยไปเลยไปไปไป
ป้าลมแห้งนี่นั่นบ่
อืม
ต้นหนานี่มันสิไปได้บ่ล่ะ
บาดเบิ่งดูก่อไฟติด
เบิ่งต้นหนาเขาดู
ติดกับพื้นดินเลยบัดนี้หนึ่งลงมา
ตาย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 ผู้อยู่ข้างหน้าเขาส่งสัญญาณเนี่ย
ลุงวีแล้วว่าเอามีดมันอยู่เด้แต่ว่ามันสิจังไดล่ะมันสิตัดออกได้บ่ล่ะ
ป้า
เอ้ยพายุเนาะว่านึงหั่นแหม่นั่นอี โอ้ย
จอดก่อนจอดก่อน
จอดก่อนจอดก่อนโอ้ย เอามันสิบูไปได้ตินึ อืม เบิ่งก่อไฟกับพื้นดิน พี่น้องเอ้ยก่อไฟกับพื้นดิน รถสิไปได้บ่นี่หลังคารถทั้งคันสูงคันใหญ่ อืมซุ่มเย็นไปใส่กับฝนตก ฝนตกฝนตก อืม พอเราเบิ่งเราตัดกอไผ่ให้ อืม ตัดกอไผ่ออกซอยกันพี่น้องเบ้าเราห่านกับพ่อ กับ อ้ายกับลุงล่ะ ก็ลมแห้งโพดวันหนึ่งหั่น พายุ หมุนติ้ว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 มาเนาะแล้วมันหางเขื่อนหางเขื่อนอุบลรัตน์ น้ำไหลน้ำดีฝนดี ปีนี้ฝนดีดอก
เราบ่น่าปลูกเนาะนี่แหละที่นี่นี่แหละที่เขา
สิได้บูเด่น
นี่แหละ อันนี้กิ่งปลูกกอไผ่มันเป็นปลูกนำทาง ก็โทษเล่าเหรอวะพอพอกันเลย
ไปบ่าวเลาะฮ้านไปบ่าวเลาะฮ้าน บ่าวเลาะฮ้านกำลังสตาร์ทเครื่องค่ะ เอาพอแล้ว ตัดกอไผ่ลงให้แล้วเปิดทางแล้วเปิดทางเด้อป้าป้าป้าบัดนี้กลับบ้านกลับบ้าน
ไปห้องมาเนี่ย อ่าปลอดภัยปลอดภัยบ้า
โอ้ปานเขาอุโมงค์
ยวันเขาอุโมงค์
<laughs> ปานเขาอุโมงค์ไว้
อย่าเพิ่มไล่แต่รถเด้อ
อย่าลายเด้อ โอ้ปานเขาอุโมงค์โอ้โอ้โอ้เห็นแต่กอไผ่บ่เห็นทางหรอกพี่น้องเอ้ย
รถผู้ขา ผู้ขาอย่าเพิ่มไล่เด้อรถผู้ขาเด้อ
โอ้ยไปได้น้องพารวยนี่นะกันเอาไปแล้วไปแล้วลอดอุโมงค์มาได้แล้ว โอ้ย ซุ่มเย็นหลายพี่น้องมาหน้ากับฝนตก ไปวัดกับฝนตก
คนบุญคนบุญ
คนบุญคนบุญสาธุสาธุ
โอ้
น้ำดีเบิ่งเบิ่งรถ
ลง เอาแย่ลง
เบิ่งให้ให้หน้ารถน้ำน้ำท่วมเบิ่งพี่น้องเสียเบิ่งให้หน้า
ลงเอาจบลงก่อน
ไอ้ให้นี่แม่น้ำท่วมจะได้เป่งออก หน้าผู้ใดบ่มีน้ำเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ผ่านผ่านผ่าน
ทั้งลุง โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม ไอ้ลูกไส้พาพ่อกับแม่กลับบ้านมานี่
ไปไปเดินทางปลอดภัยปลอดภัยข้ามข้าม
โอ้ย ฝนดีฝนดีพี่น้องอย่าสายได้อลูกเด้ออย่าเล่นแอลไหมล่ะ
เล่นยาวเล่นยาว ซ้ายซ้ายไปไปไป
ไปไปพอเพิ่นกับพาลูกไป พาลูกไปกลับบ้านตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยกลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเราน้ำพองน้ำพอง
ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัย เออเดินทางโอ้ใส่เกียร์
เกียร์ยังเลยนี่
ขับเคลื่อนเนาะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยติ
โอ้เกียร์โล่เนาะ
อืม
ไอ้เกียร์โล่บ่ได้กับปวดเอา
อืมอืมไปไปไป
ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัย
ฝนก็ดีให้เว้ย ใบไผ่ปลิวเว่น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 ว่ามันนี่หยังเว้ย <laughs> มาหอด ได้แทนฝนใหญ่
นี่ล่ะเทวดามาก
ฝนใหญ่ฝนใหญ่
เทวดามากก็ธรรมดาล่ะเทวดามาก
พี่น้อง อืม เอาค่อยไปค่อยไปอย่าเล่นแอวลูก
เทวดามาก็ต้องมีฝนมีฟ้า
ไปไปถึงบ้านถึงบ้านเราอย่างปลอดภัยปลอดภัยปลอดภั
เกิดปฏิกิริยา
ยไปไป
อันเทวดามาก็ต้องเกิดปฏิกิริยา
อืม โอ้เย็นหลายเนาะเย็นดีให้
ของธรรมชาติ
สาธุสาธุโอ้พี่น้องเบิ่งทางดู
ฝนฟ้าอากาศ ทั้งทั้งหลังบ่ดีบ่
เบิ่งทางดูเบิ่งทางดู
เย้ ทั้งหลังเสียงติ
ทางหลังเสียงกุสั่นลุงว่า ไปทางหน้าอย่างเดียว
ทั้งหน้าทั้งหน้าดีกว่าบ่
ไปค่อยไปได้อลูกเด้อ
เออโอเคโอเค
<laughs> ไปเลยไปเลย
เจ้าเจ้าขึ้นยมไม่ค่อยได้เพียง
<laughs>
เย้
เออเราสิยังน้ำกดอยู่
โอ้ยตาย
โอ้
ผ่านเด้อปู่เด้อ
<laughs> ก็บุกเบิกกันแถน้องพารวย ค่อยๆไปลูกไปไปไป
โอ้ย ทางพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมาหน้า หน้าที่ปีหนมาหน้า
อ่า
แต่บ่าวเลาะฮ้านก็มาทุกปีเด้อพี่น้อง
มาทุกปีแต่ว่าไม่ได้เจอฝนหนักแบบนี้
วันนี้บ่ได้เจอฝนหนักผู้เฒ่าก็บอกว่าอยู่ อ่าผู้เฒ่าก็บอกว่าอยู่บ้าน บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำตะวันมาคือมีฝนมีฟ้ามานำว่าซั่น
ฝน <laughs> ช่วงนี้ฝนมาตกแต่มื้อนี้ฝนตกยัง
ซ้ำกันก็ไป วัดป่าไอ้มันจาคีรีแหละวัดป่าหลวงตาบิน
อืม อืม
อีพีที่แล้วไปอีพีที่แล้วก็ หลวงตาก็ว่า ฝนฟ้าบ่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เด้โยมว่าซั่น
อืม
มันพอตะบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำก็วันไปฝนบึมบั่มบึมบั่มมาแบบบ่มีปีมีคุยคือกันกับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง
บัมบัม
นี่เขาเอิ้นว่าไหนเขาหมายเขาว่าไหนเขาเอิ้นว่าจั่งใดเนี่ย
กระซุ่มเย็นทนแล้ว
<laughs> ผู้เจ้าว่า คนบนเตียงมั้งฮะโอ้ยข้างหน้าเฮาคือจังแท้
<laughs> จังแท้
จังเบอร์เลยพี่น้องเอ้ย
จังเบอร์เจอบังโอ
ไอพี่น้องทั้งบ้านเขาเบิ่งเนี่ยเอ้าคันผ่านได้ก็ถือว่าบุญเอ้า
้ย อะ
แต่ว่าคิดว่าสิได้ดอก
เอาค่อยๆไปเด้อมันสีสายอย่าเล่นเอวนะลูกอย่าเล่นเอวลูก
ผ่านผ่าน
ค่อยๆไปนะลูกโอ้ยเป็นหลุมตัวนั้นระวังนะ เออเออเออ
ดีละทั้งนั้นท่องเที่ยว บุกเบิก
เออ
ไปปูไปไปไป
ไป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 
ไปไป้
โอ ไปเด้อไปเด้อ
ไปได้ดีว่ะ โอ้นี่ยังมันรถบ่าวเลาะฮ้านป่ะเนี่ย
โอ้ โอ้
ของแท้ป่ะ
พลขับพลขับสุดยอดแล้วพลขับ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดพลขับสุดยอด
เออโฟวินโฟวินน้องนิลการเป็นยังไงครับ
เออ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดสุดยอด
เออโอ้ยังมีด่านขนาดอยู่เว้ย
มีอีกด้านอีก
ด่านนี่ก็จังคือกัน
โอ้ด้านนี้ก็จัง ปาดมาจังเถอะเนาะ
ไปให้ได้ไปให้ได้ อันนี้กิ๊บกิ๊บด่านกิ๊บกิ๊บ
จิบจิบดิอย่าว่าจิบต่อไปมีแต่บวกใหญ่ๆ
ด่านนี้กิ๊บกิ๊บพี่น้องด่านนี้กิ๊บกิ๊บ
โอ้ยมีแต่บวกใหญ่ๆยังสามารถจิบไปกันอยู่ ไอ้ลูกไปไป ลูกไส้ลูกไส้ทรหดอยู่แล้ว เนี่ยไต่ออกตกไปมาแล้วสาซ้ำนี่ <laughs> ไปไปไปกลับบ้านเราเพื่อนน้ำพอง
นี่แหละโฟวินได้ประโยชน์ย้อนนี่นะบ่
อืมแมนแมนดีดี
มีประโยชน์ย้อนนี่สิโฟวิน
ดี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 
ดีป่ะโฟวิน
แน่หัวทางไง
อันนี้จริงมากกว่าเลยนี่คำว่าโฟวินเนี่ย
บ่แล้ว โอ้ยได้จังได้พูดต้องดินแหงบุเราเขาค่อยสิออกได้
ลุงหวียืนเงึดไหมลุงหวีเงึดป้าดโฟวิน
ออกนั่นแล้วพี่น้องข้างนอกยังมีไม้ไผ่ถึกทางอีกโอ้ยลมแห้งอักเนาะ
ลุงหวีมาป้าดโฟวินมาได้ไงวะ
ลมแรงลมแห้งเอ้ยหัวทางใหญ่แล้วพี่น้องโอ
เมด ภาระผู้ข่อยเราไม่บ้านบัน
้ สุดยอดสุดยอดลูกชายเก่งมากครับสิ่งเก่งมากครับสุดยอดครับลูก ไปไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ เดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ บ่าวเลาะฮ้านหมอลำเครือวัลย์เดินทางปลอดภัย
อ้าคำมันโฟวินเป็นไง คำมันโฟวินเป็นไงอ๋อ